ช่วงนี้นะคะจะพาคุณรดีและคุณผู้ชมค่ะไปดูบรรยากาศของการรับปริญญา
ครับ
ของน้องๆมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงกันค่ะ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทักษิณประจำปีการศึกษา 2563 ค่ะซึ่งบรรยากาศหลังจากเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของบัณฑิตเต็มไปด้วยรอยยิ้มความสุขและความยินดีค่ะทั้งบัณฑิตและผู้ปกครองญาติพี่น้องโดยปีนี้ทางมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะวิทยาเขตพัทลุงได้จัดมาตรการเพื่อป้องกันโควิด -19 ทั้งการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วย RT-PCR ตั้งแต่ก่อนเข้าพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรที่หอประชุมมีการตรวจวัดอุณหภูมิการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์รวมถึงการแบ่งบัณฑิตในการเข้าหอประชุมค่ะจัดเต็นท์พักคอยสำหรับผู้ปกครองและญาติพี่น้องลดความแออัดแล้วก็รวมไปถึงการเว้นระยะห่างในการเข้าร่วมด้วยค่ะซึ่งในปีนี้นะคะมีบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 2,112 คนทั้งนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตจบใหม่ทุกท่านด้วยค่ะ